ครับ วันนี้มาพบกับร้าน S-music นะครับ รอบค่ำนะครับ วันนี้จัดไปสองคลิปนะครับ ก็พอดีมีลูกค้านะครับ สอบถามมาเยอะนะครับว่า เอ่อ ที่ร้านมีกีตาร์ Cort เอ ดี แปดหนึ่งศูนย์ หรือเปล่า ผมไม่มีนะครับ ผมไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ แต่ว่าถามมาเยอะผมก็เลย อันนี้ผมซื้อมานะครับ ผมซื้อปีกมานะครับ ก็ลองมา set up ดูได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งละ ผมซื้อมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งละ แต่ก็ลองลองเล่นลองลองสัมผัสดู ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับว่า เอ่อ มันมีดียังไงลูกค้าเขาถามกันนะครับ ผมลองมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูก่อนครับ กับ Cort เอ ดี แปดหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ ก โอเค ลองแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คืออันดับแรกเลยคือเดี๋ยวมาดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับ ผมซื้อมาเปิดกล่องมาก็ ผมเป็นคนเลือกซื้อกีตาร์ที่หน้าตานะครับ ผมจะดูว่าชอบชอบแบบไหนก็ก็ก็คิดที่จะซื้อตัวนั้นไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ทรง Dreadnought นะครับ ตัวเต็มนะครับ เป็นตัวเต็มนะครับ แล้วก็เคลือบด้านนะครับ ก็อันดับแรกคือเปิดมาเห็นก็กลิ่นไม้มาเลยนะครับ กลิ่นใหม่มาเลย หน้าขาวๆนะครับ เป็นเคลือบด้านนะครับตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยว ผมไม่แน่ใจไม้นะครับ สเปคไม้เพราะว่าผมผมยังไม่ได้ดูมานะครับ ต้องขอโทษที ก็บอกที่ว่าบอกในส่วนที่ผมสัมผัสดีกว่านะครับ อันดับแรกคือหน้าตาสวยผมชอบนะครับ สวยดีนะครับ แล้วก็จับดูแล้วก็มันจะน้ำหนักเบาเบาเบานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนของ body เขาก็คือเขาจะมีเส้นสีดำนะครับ เป็นสีนะครับ ไม่ใช่ binding ครับ เป็นสีขอบดำนะครับ เป็นเป็นเคลือบด้านนะครับ ทั้งตัวนะครับ ทั้งคอทั้ง body ทั้งหัวกีตาร์นะครับทั้งหัวกีตาร์ก็จะมีสีดำนะครับพ่นทับแล้วก็มีโลโก้ของเขานะครับ ลูกบิดก็เป็นแบบตันนะครับ ลูกบิดแบบตันก็จูนสายได้นิ่งดีครับ ผมลองประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มาเล่นใหม่ก็โน้ตก็ยังตรงอยู่นะครับ แล้วก็ จะบอกอะไรอีกล่ะ ก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบ อันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ fingerboard นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เพราะว่าผมถ่ายค่อนข้างมืดนิดนึงนะครับ นี่ fingerboard เขาเป็นไม้ เอ่อผมเห็นที่แรกผมว่ามันคล้ายๆไม้ต้นตาลนะครับ ถ้าใครเคยเห็นต้นตาล ผมว่าเนี่ยมันจะเป็นแบบลักษณะเป็นแบบเนี้ย แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเสี้ยนนะครับ มันเรียบ ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ไม้อะไรทำนะครับ ก็ลองลองไปหาดูนะครับ <laughs> ผมว่ามันสวยดีครับ มันไม่ใช่เป็นไม่ใช่ rosewood นะ ผมว่ามันลักษณะเหมือนเอาดูใกล้ๆเลยแหวกนิดนึง เหมือนไม้ต้นตาลนะครับ ผมว่ามันสวยดีนะครับ แล้วก็ไปดูตรงอื่นกัน แต่แต่ bridge น่าจะเป็นไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจจริงๆครับ nut nut กับ saddle มันเป็นเหมือนไฟเบอร์นะครับ วัสดุสังเคราะห์ มันจะดีกว่ากว่า Nut saddle ที่เป็นพลาสติกนะครับ เอ่ออุปกรณ์แบบเนี้ยผมผมเห็นในวิลล่าครับวิลล่าเขาจะใช้ nut saddle เป็นเป็นไฟเบอร์แบบนี้นะครับ ก็ ผมว่าให้เสียงที่ดีนะครับ แล้วจุดหนึ่งที่ผมผมผม ผมสังเกตอ่าผมตั้งข้อสังเกตจุดเดียวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆน่าจะเห็นนะครับ เอ่อไอ้ตรงบริเวณ fingerboard ที่เขาเซาะร่องเพื่อใส่ตัว fret เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ตรงมือผมนี่ครับ ทุก fret เลย เขาเขาจะเขาจะไม่มีไม้หรือมีอะไรมาเคลือบปิดนะครับ ก็เหมือนประมาณแบบ ก็เคลือบเงาไปเลย เออขอโทษครับ เคลือบด้านพ่นเคลือบด้านไปเลยครับ มันจะเป็นลักษณะ ถ้าเราลูบมันจะเป็นลักษณะเหมือนสัมผัสได้ครับ นิ้วมันสะดุดได้ครับ แต่แต่แต่เวลาเล่นมันไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาในการเปลี่ยนตำแหน่งของนิ้วมือเรานะครับ แต่แต่ผมให้ข้อสังเกตว่าเขาเขาไม่ไม่ปิดตรงนี้เพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันจะมองเห็นชัดมากครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงมือผม มันจะมองเห็นชัดมาก แต่ก็คือกีตาร์ยี่ห้ออื่นเขาเขาก็จะเก็บเก็บงานตรงนี้นะครับ อันนี้ผมว่าน่าน่าจะเป็นเป็นคอนเซ็ปต์ของเขาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่ากีตาร์ทุกตัวแหละครับ มันจะมีการเซาะเซาะร่องของ fingerboard แล้วก็ใส่ fret เข้าไปนะครับ แล้วก็เขาก็จะเก็บตรงบริเวณขอบเนี้ย บางรุ่นก็อาจจะใส่ binding นะครับ บางรุ่นก็อาจจะมีไม้ทับ แต่นี่ก็คือมาแบบเปลือยๆแบบนี้นะครับ แต่เล่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มันก็ลื่นไหลลื่นดีนะครับ เป็นเคลือบเคลือบด้านแล้วก็ด้านหลังคอเขาก็จะทำเป็นออก โอ้ยโทษครับ ออกเป็นสีไม่ไหม้นิดนึงครับ ไม่ไหม้หน่อย ก็โดยรวมผมชอบนะ แล้วก็เสียงที่เล่นนะครับ พูดพูดถึงเสียงที่เล่น สายผมไม่รู้ว่าเขาใส่สายอะไรมานะครับ เป็นสายจากโรงงาน ทองเหลืองนะครับ เป็นทองเหลืองแล้วก็ก็เล่นดีนะครับ ก็มาพูดถึงเสียงที่ผมสัมผัสได้นะครับ เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้เนี่ยผม set up ผมผม set up ใหม่นะครับ เพราะว่ามาจากจากร้านเขาก็จะสายสายมาตรฐานของเขาครับ ปกติทีนี้แต่ว่าผมมาเล่นอ่ะผมจะต้องชอบเซตสายต่ำๆอยู่ ตัวนี้ผมตั้งอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ก็ต้องก็ต้องต้องแต่ง fret นิดหน่อยครับ แต่ถ้าเอามาตรฐานที่เล่นกันทั่วไป ก็ไม่ติดนะครับ ไม่ติดแต่ว่าอันนี้ผมผมมา set up ให้เหมาะเข้ากับตัวผมนะครับ ผมชอบเล่นสายต่ำๆนะครับ เสียงก็จะ drop นิดนึง ถ้าถ้าผมตั้งสายสูงเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ย เสียงมันก็จะพุ่งจะออกเต็มกว่านี้นะครับ เพราะผมลองหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมปรับให้เข้ากับตัวผมตรงสาย fret ที่สิบสองสายหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการเล่นนะครับ ก็อารมณ์ feel ในการเล่นการฟังนะครับ ผมว่าเป็นกีตาร์ที่ดีด strum หรือ picking เนี่ยเสียงพุ่งมากๆนะครับ เสียงพุ่งเหมือนเรา strum ลงปุ๊บ แล้วก็เสียงมันจะกระแทกสวนออกมาเลยนะครับ เป็นกีตาร์ที่เหมาะกับคนที่ชอบ strum คอร์ดนะครับ แล้วก็ sustain ที่ยาวนะครับ จะเห็นได้ว่าผมเล่นเนี่ยให้ให้หางเสียงที่ยาวนะครับ นี่ครับ ก็ให้หางเสียงที่ยาวผมว่าเป็นกีตาร์ที่ดีมากๆนะครับ ผมผมก็ชอบนะครับ ชอบชอบ ผมได้มาในราคา สามพัน สามพันแปดร้อยนี่ไงอ่ะรวม น่าจะรวมส่งผมซื้อใน Lazada แหละครับ ก็เป็นกีตาร์รุ่นหนึ่งนะครับ ของ Cort ที่ผมว่าน่าเล่นนะครับ ใครที่กำลังมองหากีตาร์เสียงพุ่งๆนะครับ เสียงกระแทกเสียงออกเต็มนี่ผมว่า Cort เอ ดี แปดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นี่เหมาะเลย แล้วก็มาพูดถึงของแถมนะครับ ก็จะแถมกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าแบบนี้มาให้นะครับ เป็นบูฟองน้ำนะครับ ก็ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ผมว่าดีดีกว่ากระเป๋าผ้าธรรมดานะครับ ก็สกรีนโลโก้ของเขา ก็สวยครับ ดีดีดี แล้วก็เขาก็จะแถมมาในซองนี้นะครับ มันจะมี เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ในซองนี้มันจะมีกระดาษ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้กระดูกระดาษที่หลังนะครับ นี่มันจะมีประแจสันคอนะครับ นี้ยาวยาวเท่าๆกับ เอฟ สาม เลยนะครับ แล้วก็มี saddle ให้อีกหนึ่งตัว แล้วก็มี พลาสติกรอง saddle ให้อีกหนึ่งตัวครับ ผมว่าเขาเขาใส่ใจนะ ใส่ใจนะครับว่า อันนี้มันมีประโยชน์ตอนไหนครับ ตอนที่สมมุติว่าเราปรับ saddle ตัวนี้เนี่ยเราขัดให้มันต่ำมากๆ แล้วมันติด fret เขาก็จะ เราก็จะสามารถไอตัวพลาสติกตัวนี้มาหนุนรอง saddle ตัวนี้นะครับ ให้มันสูงขึ้นนะครับ ผมว่าดีครับ น่าสนใจเพราะว่านิดๆหน่อยๆเขาเขาใส่ใจดี แล้วก็กระดาษนี้ที่เขาให้มา ผมเปิดดูละ มันเหมือนสอนวิธีการปรับตั้งคอนะครับ นี่ นี่ครับ ก็ลองไปหาดูเอานะครับ เขาก็จะสอนแบบว่า แต่จริงๆมันไม่มีเพจนะครับ ในรูปมันมีเพจคอ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร นี่เขาจะสอนว่า คอโก่งคอแอนควรหมุนไปทางไหนอะไรประมาณนี้ครับ มันเป็นภาษาอังกฤษครับ แต่ก็ดูภาพก็น่าจะเข้าใจนะครับ ก็ ก็ดีครับ ผมว่าช่วยให้คนที่มือใหม่ สามารถปรับแต่งปรับคอตรงนี้ได้นะครับ อ่า เขาก็จะให้เรา คอค่อนข้างลึกนะครับ เนี่ยฮะ เราก็ดูตามใช่ไหมครับ นี้คอ คอโก่งเนี่ย เราก็ต้องปรับยังไง ปรับลง คอแอนก็ปรับขึ้นอะไรเงี้ยครับ ผมไม่เคยเจอในกีตาร์รุ่น รุ่นราคาขนาดนี้ แล้วก็ให้กระดาษอันนี้มานะครับ ก็ใครที่กำลังหาอยู่ก็ ก็ลอง ลอง ลอง ลองพิจารณาดูครับ เรื่องเสียงผมว่า ผมว่าโอเคเลยก็เสียงดีครับ ถ้าไปปรับสายสูงขึ้นก็มันก็จะออกเต็ม เต็มกว่านี้ แต่ว่าผมจะชอบสายต่ำๆนะครับ ตอนนี้ ผมก็ลงทุนครับไปหาซื้อ ไปหาซื้อมาแล้วก็มารีวิวให้ลูกค้า ผมไว้ทำคลิปส่งให้ลูกค้าดู ตัวนี้ผมก็จะเอามาติดภาคไฟฟ้าขายนะครับ <laughs> เพราะว่าผมซื้อราคาปลีกมาขายเป็นโปร่งธรรมดาน่าจะไม่ได้อะไรนะครับ ก็ ลองไปหาซื้อมาเล่นหรือไปลองที่ร้านก็ได้ครับ ร้านที่เขามีขายนะครับ ตัวนี้ผมว่าเหมาะกับผู้ผู้เริ่มต้นแล้วก็ กีตาร์ตัวที่สองก็เหมาะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมว่า แนะนำว่าเป็นกีตาร์ที่น่าเล่นนะครับ แต่ต้องไปปรับ action ปรับสายอีกนิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากเล่นแบบสบายๆ เพราะว่ามันจะ ต้องแต่ง fret นิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ไปแล้วครับ ครับ ก็ถ้ามีคำถามจากลูกค้าทักถามมาผมก็จะไปหา เสาะหากีตาร์มาทดลองดูแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังว่ามันมี มันมีดีมีเสียตรงไหนแล้วก็สมควรซื้อไหม คุ้มค่าหรือเปล่า ตัวนี้ บอกก่อนบอกอีกครั้งหนึ่งว่าตัวนี้ผมซื้อมาในราคา สามพัน สามพัน แปดร้อย สามพันแปดร้อย ผมตีเป็นกลมๆแล้วกันครับ ตัวนี้ สามพันแปดร้อย นะครับ ก็ ก็น่าเล่นครับ ไปก่อนละครับกับ Cort AD แปดหนึ่งศูนย์